สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโม่ซิ่งปูนด่วนนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังลงของนะครับ ลงของอยู่นู่นนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ อันนี้ไม่ใช่ประตูสิบนะครับ นี่คือโกดังสิบนะครับ อย่าเข้าใจผิดว่าประตูนะครับ มันอยู่คนละที่นะครับ อันนี้มันจะอยู่ อ่าตรงข้ามกับประตูสองนะครับ ประตูสองทางไหนทางนี้ประตูสองนะครับ อันนี้ก็ประตูหนึ่งนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าเราต้องเข้าตรงมาเลยนะครับ นี่นะครับนักขันรอลงนะครับเนี่ย ของผมก็กำลังลงนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม กำลังลงนะครับ รีบลงนะรีบลงนะครับ ไม่ลงผมดำนะ เออ ให้มันรู้ซะบ้างวันเหลียว นะครับนักกัดนะครับ รอลง ต่อคันอีซูคันนี้นะครับ ก็ลงเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมนี่ ไปใส่ปูน ที พี ไอ ต่อนะครับ เจอกันก็ทักทายกันได้นะครับผมคลิปนี้ก็จะลงช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าเน็ตผมช้าเนาะคลิปนี้ก็น่าจะลงพรุ่งนี้นะครับ หรือมะรืนนะครับ นี่ลงเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม เจิดจ้าดมากนะครับพวกรีบตักลงตักลงเลยนะครับ ผ้าปูพื้นก็ปูแค่นี้นะครับท่านผู้ชมนี่ปูแค่นี้ ปูแต่ลูกหน้านะครับ นี่ก็เรียบร้อยนะครับ ที่จอดก็ดีมากนะครับ ไม่เหมือนแถวข้างนอกเนาะมันอันตราย อันนี้จะดีมากเลยนะครับท่านผู้ชม แจ๋วครับแจ๋วเลยนี่แจ๋วเลย ไปเลยครับ ไปเลยครับวันนี้ ไปเลยจวดเลยวันนี้ จวดจ้าดครับ ไปเจอกันอยู่ปูน ที พี ไอ นะครับ ไม่รู้ว่าได้เลยหรือเปล่าเนาะเหยียบอย่างเดียว <laughs> โอ้ยขี่บ่เป็นครับท่านผู้ชมห่างโดนห่างโดนนี่ลีแล้วครับ ห่างนานมากนะครับ ห่างเกือบปีไม่ถึงปีหรอก แต่อีกบ่โดนก็ฮอดปีนะ ก็ห่างนานถือว่านานเติบนะครับ รถนาเสก็ขี่ดีมากครับเมื่อคืนนี่ขี่ดีมาก มาถึงนี่ก็เที่ยงคืนนะครับ เที่ยงคืนก็ สรุปเลยนะครับ สรุปเลย แจ๋วเลยครับมันเห็นกรุงเทพกรุงไทยลาดกระบัง ที่นี้ก็มาลงครั้งแรกนะครับนี่โกดังสิบเนี่ยครั้งแรกเลยนะครับ ก็ถามพี่โอเอมานะครับ กับน้าเสกนะครับ ถามน้าเสกมาคร่าวๆนะครับ ก็มาถาม พี่โอพี่เอนะครับ ไปกันเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ผมก็จะขึ้นออกไปนี้ขึ้นสะพาน แล้วก็เกี้ยวไปมอเตอร์เวย์เลยนะครับ ทางด่วนนะครับ เจอกันครับปูน ที พี ไอ นะครับ ไม่รู้ว่าจะลงไหนนะครับ นะครับท่านผู้ชมปกติเราจะ เลี้ยวอ้อมกลับรถนะครับ ไม่ต้องขึ้นทาง สะพานนะครับ แต่เราต้อง กลับรถขึ้นสะพานนะครับท่านผู้ชม เราน่าจะกลับรถนะมั้งท่านผู้ชม ผมไม่มั่นใจนะ ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับ เนี่ยเราตรงมาตรงมานี่เลยเข้ามานี่เลยนะครับ ตอนเวลาออกเราจะต้องไปกลับรถก่อนหรือเปล่า น่าจะกลับรถก่อนนะครับท่านผู้ชม เพราะว่ามันเป็นทางวันเวเนาะ วันเว กลับรถบอกไหนล่ะเฮ้อ เมื่อคืนนี้ผมก็อ้อมขึ้นนี่เลยนะครับ อ้อมขึ้นได้หรือเปล่า ไม่น่าได้เนาะมันต้องไปกลับรถก่อนนะครับท่านผู้ชม เพราะว่ามันเป็นทางวันเวนะ ผมต้องไปกลับรถก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับนี่เราอ้อมไปตรงนั้นไปกลับรถประตูสามแล้วก็ออกไฟแดงมากลับรถนี่ก็โอนขึ้นสะพานนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมกรุงเทพเมืองเกื้องอยู่นะครับ นี่ขึ้นสะพานไปเลยนะครับ ผมน่าจะมาถูกนะครับมาถูกทางแล้วนะครับ หลงนี่น่าจะกลับรถไกลเลยนะครับท่านผู้ชม ลาดกระบังก็มีสับสนนิดนึงครับรถก็เยอะนะครับ ทั้งรถใหญ่รถเล็กโอ้สะพานเขาเห็นไหมตัวนี้เห็นทางใหม่ ปกติทางมันจะเป็นตึ้งตั้งตึ้งตั้งนะครับอันนี้ไม่ตึ้งตั้งแล้วนะครับ ทางอย่างดีแล้วนะครับท่านผู้ชม เป็นไงเป็นไงเป็นไงท่านผู้ชม อยู่แต่บ้านรถบ้านนอกเนาะอยู่แต่บ้านอย่างนี้แหละท่านผู้ชม ได้มาล่องทั้งที หลงหน้าหลงหลังเลยนะครับอ๋อห้องที่ออกทางไหนห้องออกทางเขาทางหลักเล่นมาเนี่ยออกขวาโอ้ ออกขวา ออกขวาไปเลยนะครับท่านผู้ชมมันก็จะ ตรงไปเรื่อยๆนะครับตรงไปที่รี่ที่รี่ที่รี่ไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องเข้ากรุงเทพนะครับไม่ต้องเข้าพระรามเก้านะครับ เส้นพระรามเก้านี่ผมมีคลิปอยู่นะไปดูเลยนะครับแต่ก่อนแต่ก่อนนะครับสมัยตะกี้ นี่เราก็ตรงไปเรื่อยนะครับ ตรงไปใกล้เติบนะครับใกล้เติบได้เนาะ เออทำไมแต่ก่อนเนี่ยผมก็ว่าผมแหละครับคนหนึ่ง หลงหน้าหลงหลังเหมือนเดิม <laughs> หลงหน้าหลงหลังนะครับไม่ใช่อะไรนะครับ หลงนะครับหลงหน้าที่หนึ่งนะครับ นี่ไว้เจอกันลงปูนเลยนะครับท่านผู้ชมเออเดี๋ยวผมจะพาดูทางแยกนะตรงมาเรื่อยๆนะครับเราก็จะมาเห็นอันนี้นะครับบางปะอินเรานำป้ายบางปะอินนะครับ อ่าสะพานนั้นเขาไม่ให้รถใหญ่ขึ้นนะครับถ้ารถใหญ่ขึ้นเนี่ยโดนโดนกล้องนะครับโดนกล้องเราก็มานี่นะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับนี่ เลนเลนสองนะครับเลนสามนะครับ ไม่ต้องไปบางนานะครับเรามาบางปะอินนะครับท่านผู้ชม เนี่ยมันจะม้วนกลับไปที่เดิมนะครับผม ม้วนกลับมาเนี่ยไปนู่นนะครับ ไปจ่ายด่านทับช้างนะครับผมบอกตัวเองนะครับผมบอกตัวเอง <laughs> พอดีผมหลงกันผมหลงนิดนึงนะครับ หลงหน้าหลงหลังนะครับ นี่มันก็จะขึ้นสะพานเกี้ยวลงทางด่วนนะครับ ถ้าตรงไปนู่นก็เข้าคลองเตยได้นะครับท่านผู้ชมคลองตันไปทางคลองตันพระรามเก้านะครับท่านผู้ชม โอ้ยรถคือเป็นติดติดวะ โอ้รถติดนะครับนี่รถติด รถติดม่วนเข้าลาดกระบังนะรถติดเข้าลาดกระบังขาเข้านะครับ อืมได้อยู่นี่ได้อยู่ โอ้ยสบายฮอดนี่ละสบายโล่งครับ โล่งอกนะครับท่านผู้ชม ไม่หลงนะครับไม่หลงได้การแล้วนะฮะ ขึ้นเลนสองเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมไว้เจอกันตอนถึงโรงปูน ที พี ไอ นะครับท่านผู้ชม มาดูว่าผมจะหลงหน้าหลงหลังเหมือนเดิมไหม นี่นะครับท่านผู้ชมผมก็คลุมผ้าเสร็จแล้วนะครับ โอ้เมื่อยแอร์แหละเลยครับผ้าใบพื้นใหญ่หมด <laughs> บางดีแต่ว่าพื้นใหญ่เหนื่อย <laughs> รัดสเตย์ก็ประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชม อันนี้เชือกนี่ผมเอาใหม่เลยนะครับไม่ไม่ไหวไม่ไหว อ่านะเสก วางยากันนะครับ <laughs> เชือกมันพลอยแล้วนะครับมันพลอยแล้วนะฮะ เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ นี่ก็พร้อมเดินทางแล้วนะครับท่านผู้ชม ไปทางก็เสลภูมินะครับ เสลภูมิค้าไม้นะครับ อ่า แอร์ก็ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าฟิล์มมันบางน่าจะติดฟิล์มใหม่จัดฟิล์มใหม่หน่อยนะครับเนี่ย เต็มบานไปเลยนะครับจัด มืดๆหน่อยครับมืดๆหน่อย เนี่ยโอ้ไฟซุ้มล้อก็มีนะครับมีประโยชน์นะครับเนี่ยไฟซุ้มล้อนี่มีประโยชน์นะ เวลาถอยกลางคืนนี่มันจะเห็นเนาะมันจะเห็นตรงนี้พอดีนะครับกระจกส่องม้านะจะเห็นนะเห็นตรงนี้นะ มุมกระจกส่องม้าเนี่ย ทำเลดีนะครับ เชือกทั้งนั้นนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดติดตามช่องโม่ซิ่งปูนด่วนแล้วก็เพจโม่ซิ่งปูนด่วนกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายโอ้ก็อย่าลืมนะครับ ทางโม่ซิ่งปูนด่วนก็มี TikTok แล้วนะครับลองเข้าไปหาดูนะครับว่าพิมพ์คำว่าโม่ซิ่งปูนด่วนแอดมินนะครับลองพิมพ์เข้าไปดูนะครับผมเล่นเองนะครับก็จะลงคลิป ใน TikTok ให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วยเนาะ โอเคครับบ๊ายบายครับผม